อย่าเสียเวลาเซงถ้าเราตื่นก่อนนาฬิกาปลุกแต่ให้ทำแบบนี้แทนครับ เพราะปัญหาการตื่นก่อนเวลาเนี่ยเป็นกันทั่วโลกเลย ถ้าอยากจะนอนต่อได้ง่ายขึ้น แนะนำให้ทำวิธีนี้ครับ เลิกดูนาฬิกา ไม่ลืมตา และปล่อยใจครับ เลิกดูเวลาคือถ้ามันยังไม่ถึงเวลาที่เราตั้งปลุกไว้ และรู้สึกตัวก่อน เราก็แค่ไม่ต้องดูเวลาไม่ต้องดูเวลาและนอนต่อไปได้เลยครับ ต่อมาไม่ลืมตา ถ้าตาไม่ได้เจอแสงจากธรรมชาติ หรือว่าจากมือถือการหลับต่อจะทำได้ง่ายขึ้นเยอะมาก ส่วนเรื่องของการปล่อยใจเนี่ยคือการยอมรับว่าไม่ว่าคืนนี้จะนอนดีหรือนอนแย่ก็ช่างมัน เราจะไม่กดดันตัวเองแล้วหลับต่อได้ง่ายขึ้นครับ และต่อให้ไม่หลับเลย การนอนหลับตาเฉยๆก็ยังดีกว่าการรู้สึกตัวแล้วกังวลใจไปเรื่อยๆ เพราะมันจะยิ่งเหมือนเราไม่ได้หลับจริงๆ ฉะนั้นถ้าเลิกดูเวลาไม่ลืมตาและปล่อยใจได้ การหลับต่อหลังจากที่เราตื่นก่อนเวลาปลุกมันจะทำได้ง่ายขึ้น เราเลย